ไปช่องเย็นเผื่อจะได้เห็นช่องคลอด
อื้อหือ แน่นอนแน่นอนกูจะไปให้เห็นกูจะไปดูเลยเชียว พี่ โอ้โหเฮียโยกใหญ่เลย พี่เข้ามานานยังอะ
เข้าเนี่ยแหละวันนี้เพิ่งโหลดแล้วก็เล่นเลย
เพิ่งเข้าเลยเหรอ
เข้าเลยแหละ
อื้อหือกูอยากเข้าด้วยคนนะ
ลองมาเข้าดูไหมล่ะ
เข้าลึกนะพี่เข้าลึกนะพี่บอกเลย
เฮ้ยเท่าไหร่กันเชียวมันจะเท่าไหร่กันเชียว
อือหือกูก็อยากจะให้ลองอยากให้รู้จังเลย แบบแอลลั่นอะ
อยากจะลองอยากจะลอง
แอลคดแหละแค่นั้นแหละ
หมดจริงเปล่า
โอ้โหคดไปทางซ้ายด้วยดิไอ้ที่สำคัญอะ ในหุ่นอย่างเฟี้ยว เอ้ยพี่ไม่ลองเต้นเต้นไอ้พี่ไม่ลองเต้นไอ้เพลงยังงัดทั้งงัดบ้างอะพี่
งานทางงานเหรอ
เออ
อยากโดนยัดหรือเปล่าล่ะ
กูอยากโดนงัดกูอยากโดนงัดกูอยากงัดด้วยแหละ พี่ไม่ลองไอ้ปลาหลำปั๊มปามมาพี่
อะไรนะ
ปลาหลำปั๊มปามอ่ะ
ปลาลำปั๊มปามเหรอ
อืม
คือผู้ชายเป็นพี่ อายุเท่าไหร่เนี่ยมาเรียกเราพี่อ่ะ
20ครับ
เฮ้ยกำลังน่ากินเลย
โอ้ยพี่เท่าไหร่อ่ะ
ให้ถ่ายให้ถ่ายอ่ะ
24
แก่ไป
23
แก่ไป
22
ก็ยังแก่ไปอยู่
21อ่ะ
แก่ไป
19
19จ้า
กำลังหน้าเอ้ยใช่
อะไร อะไร
ไอ้เนี่ยนมหกนมหก
อะไรนะ
เออนมหก นี่ เอลดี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  เอลเอลดีเฉพาะตอนเต้นปะเนี่ยพี่เอ้ยพี่วะ
มันก็ดีทุกตอนแหละเอวเราอะ
พูดเป็นเล่นปะ
นัดเจอได้
หืมนัดเออกูก็อยากนัดเจออะจริง
อยู่แถวไหนเธออยู่แถวไหนเธอ
อยู่กำแพงเพชรครับ
อยากไปช่องเย็นเลย
อือหือเดี๋ยวได้โดนช่องคลอด อืมอันนี้อยู่จังหวัดอะไรเอาดีๆโอ้โหกรุงเทพ
กรุงเทพกรุงเทพ แต่ไปเที่ยวช่องเย็นบ่อย
ผมก็อยากไปลองของกรุงเทพมั่งล่ะมันจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าของกรุงเทพเนี่ย
คิดว่าไงล่ะคะ
อะไรนะ
คิดว่ายังไงล่ะคะ
คิดว่าก็ยังจะไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะ
จะเกินไปแล้ว หักคานไปงานบวช
เออ อยากคานขึ้นเตียงมั้ยล่ะ
เขามาปาดกูหน่อยเลย
หนึ่ง
เปิดแล้วก็เป็นมะม่วงเฮ้ยอยากมาลูกเขาไอซี
เน่
อยากปวด อยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะ น้องเองรู้จักกู
กู เออกูยังชอบเลย
เดี๋ยว คุยกับน้องไปก่อน
สวัสดีครับเอ้ยทำไมเธอก็มีหนวดเหมือนพี่เธอเลยอะ อะไรล่ะกูเหมือนกันด้วยเฮียมาถึงก็โยกให้กูดูเลยเชียว โอ้เฮียดูเสียงออกซะยาก เย็ดเคเน่เน่ กูยังชอบเลย
นี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยดูว่าแล้วทีนี้ไปไหนมา
ไปเยี่ยวมาหมด
โหเธอไม่เดินถือแล้วเอาเข้าไปด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะอยากดูอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเราจะไปเฝ้าเธออยู่ข้างในนั้นเลยอ่ะ
เอ้ย
อืม เย็ดเคเก็บทรงไม่อยู่ กูที่ยังชอบอีก
ไม่คิดจะปั่นจริงเหรอเนี่ย
ทำไมเธอเบื่อแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เบื่อหรอกแต่แบตเราจะหมดแล้ว
อ๋อ
อยากดูเราต่อต้องไปต่อในไอจีแล้วล่ะ
เอ้ยอย่างนั้น มันก็ต้องไปต่อกันในไอจีแล้วล่ะ
ว่าจะไปช่องเย็นอยู่
พูดเป็นเล่น
นี่สนใจไปกางเต็นท์กันหรอ
โหยเต็นท์ได้สั่นแน่เลยกูไปอ่ะ
อยู่กับใครมองหน้าใครตลอดเวลา
อยู่คนเดียวครับ
ไหนหันกล้องไม่เชื่อหรอก
อยู่คนเดียวจริงๆอันนี้คือสาระ
เราจะไปแล้วนะ ให้เราไปจริงเหรอไม่ห้ามหน่อยเหรอ
เธออย่าไปจากเราเลย เราขาดเธอไปไม่ได้
เยอะอีกนิด เยอะอีกนิดนึง
เราขาดเธอไม่ได้อ่ะ
โอเคเราไม่ไป
นี่ กูนี่ยังชอบเลยแบบเนี้ย
เพลงอะไรปากกระป๋องปากกระป๋องโลซา ปากกระป๋องปากกระป๋องโลซา ใส่มากปากกระป๋องปากกระป๋อง I want my dick I want my dick
โอ้นี่เล่นเหมือนกันหมดทุกคนเลยปะเนี่ยอะไรนะ
อะไรนะ
นี่เล่นเหมือนกันหมดทุกคนเลยปะเนี่ย เย็ด
ระวังไปเจอน้องเราอ่ะ
เย็ดเค โอ้โหโยกเก่งโยกเก่งทั้งพี่ทั้งน้องทีเนี้ย ตลกเหรอเธอ
เราจะไปแล้วนะแบตเราจะหมดแล้ว
โอเคครับพร้อม
ไม่ยื้อเราหน่อยเหรอ
ฮะ
ไม่ยื้อเราหน่อยเหรอ
เรายืดเธอจะเจ็บคอแล้วนะ
อันนี้คือปล่อยให้ปัดคนอื่นปัดเองเหรอหรือว่าเธอปัดเอง
อ่าเป็น บางคนครับ
อ๋อ
อืม
แล้วทำไมอย่างเราไม่ปัด
อะไรนะ
แล้วทำไมถึงไม่ปัดเราล่ะ
โอ้เรายังไม่เธอเป็นเมียเลยอะเราจะปัดเธอได้ไงอะ
งั้นไปเจอกันที่ช่องเย็นนะเดือนสิงหา
โอ้โห เออเออเออ เจอไปช่องเย็น
ไปช่องเย็นเผื่อจะได้เห็นช่องคลอด
อือหือ แน่นอนแน่นอนกูจะไปให้เห็นกูจะไปดูเลยเชียว อืม
ไปแล้วไปแล้วแบตจะหมดละ
ครับผม
บายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เอ้า
เฮ้ย
เจอได้ไงวะ
เจอได้ไงเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มันอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะ พรหมลิขิตแหละ
เออโอ้ยคิดแหละเออ เย็ดเคเจอแล้วสอง
ได้ไง
คือที่อยากชอบเลย โอเคบ๊ายบายเธอ
บายบายเธอ
บ๊ายบายครับ
แต่ถ้าเจอกันอีกมันก็ต้องเป็นพรหมลิขิตแล้วล่ะที่จะพาให้เราไปเจอกันที่ช่องเย็น
เออเผื่อเราจะได้เจอช่องคลอดที่นั่น
ใช่
แน่นอน
ถ้าเธออยากเจอช่องคลอดเรา
แน่นอนเดี๋ยวเราจะไปเลยเราจะ เย็ดเค โคตรเอาเรื่องไอ้เหี้ย โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ subscribe ด้วยนะทุกคนกดแชร์ด้วยกดแชร์ด้วยทุกคน สุดยอดละเดี๋ยวคุณไปเจอช่องคลอดแน่ไอ้เหี้ย บ๊ายบายทุกคน